สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์ Varis นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าร่วม ClubGame เพื่อเป็นการฝึกซ้อมแล้วก็ใช้ในการแข่งขันจริงนะครับ ในการที่เราจะเข้าร่วม ClubGame เนี่ยเราก็ต้องมีคลับอยู่ก่อนนะครับ ซึ่งก็อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าร่วม ClubGame กันนะครับ ก็คลิกเหมือนเดิมครับ ไอคอนขวามือสุดก็คือ Monsoon Sim ClubGame นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงกลางนะครับ ClubGame จากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะหาเกมที่เรานัดหมายกันไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือผมตั้งทดลองไว้ก็คือ Zebra Cup นะครับ Train นะครับ ก็คือถ้าเป็นเครื่องหมายล็อกกุญแจแบบนี้แปลว่าเขาต้องต้องการ pass passcode หรือ password ในการเข้าร่วมเล่นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับว่าเขาเปิดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรากด read more คือเกมเนี้ยเขามีโมดูลอะไรบ้างนะครับ แล้ว location เป็นยังไงนะครับ แต่ละทีมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมาดู Max Day ว่าเล่นสูงสุดกี่วัน วันหนึ่งกี่วินาทีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น player ที่อยู่ในเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับ แล้วก็จะมีทีมที่เข้าร่วมเล่นเกม ซึ่งทีมเนี่ยห้ามเกิน สิบ ส่วน player ห้ามเกิน ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือนิดนึง ถ้าเกิดว่าผู้เล่นถึงประมาณ สี่สิบแปด และก็คือก็ขอให้รอเล่นในรอบถัดไปนะครับ ก็ถือว่าผู้เล่นเต็มแล้วนะครับ ก็ไม่งั้นเกมจะระเบิดแล้วก็ไม่ได้เล่นกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอความร่วมมือทุกๆทีมด้วยนะครับ ช่วยตรวจสอบจำนวนผู้เล่นที่อยู่ในเกมก่อนหน้าเราด้วยนะครับ ทีนี้กดวิธีการเข้าร่วมเล่นเกมเราก็จะกด Join Now นะครับ แล้วเราก็จะเลือกคลับที่เราอยู่ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมแอบเข้าไปสังกัดอยู่ในบิตนาจานะครับ ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ร่วมคลับแล้วเลือกเสร็จนะครับกรอก passcode ซึ่งในอันเนี้ยแล้วแต่ว่าผู้สร้างจะสร้างเป็นอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ กด submit ปึ้ง ก็แปลว่าอันเนี้ยเราเข้าได้แล้ว ก็คือรอเกมเริ่มนะครับ การเข้าร่วม ClubGame ควรจะรอ ควรจะเข้าร่วมเล่นก่อนนะครับ เกมเริ่มประมาณ ห้า นาทีนะครับ อย่าเข้าพอดีเวลาเพราะมันจะมันจะเอ่ออาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ วันแข่งก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีเวลาให้เข้านะครับ ทีนี้พอเข้าได้แล้วเรากด start play นะครับ เราก็ไป go to game page ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ก็คือเป็นการรอเกมเริ่มนะครับ ก็คือถ้าเกมเริ่มก็จะกลายเป็นตัวที่เราสามารถคลิกสามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็ขอจบการเข้าร่วมClubGame แต่เพียงเท่านี้ครับ